สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่านกับผมนายสายชนรักน้ําฝ่ายบริหารจัดการน้ําส่วนบริหารจัดการน้ําและบํารุงรักษาสํานักงานชนประธานที่7ขอนําเสนอรายการสถานการณ์น้ําในเขตพื้นที่สํานักงานชนประธานที่7เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้าต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัยหรือสถานการณ์ภัยแลง้งและสถานการณ์น้ําฝนสะสม24ชั่วโมงที่อยู่ในเขตพื้นที่สําน,นักงานชนประธานที่7ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชนประทานที่7ตั้งแต่เวลา7นาฬิกาของวันที่22มกราคม2569จนถึงเวลา7นาฬิกาวันที่23มกราคม2569จากสถาน,นีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย0.0มิมตรตามจังหวัดต่างๆดังนี้จังหวัดอุบลราชธานีมี25อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดยโสธรมี9อำเภอ ไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารมี7อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่จังหวัดนครพนมมี12อำเภอไม่มีฝนตกในพื้นที่สถานการณาร์น้ำภาพรวมสำนักงานชนประธานที่7ประจำวันที่23มกราคม2569ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขตสำนักงานชนประธานที่7ตั้งแต่1มกราคม2569ถึงปัจจุบัน 0.0มิลิเมตรปริมาณน้ำรวม2038.68ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น78.04สเปอร์เซ็นต์สามารถรับน้ำได้อีก573.51ล้านลูกบาทเมตรเขื่อนซิรินทรมีความจุปัจจุบัน1493.12ล้านลูกบาทเมตรคิดเป็น75.93เปอร์เซ็นต์อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตสถานีวัดน้ำท่าในเขตสําน,นักงานชนประธานที่7็หนึ่งแม่น้ำโขงมีระดับน้ำลดลงคิดเป็นนของความุล้ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง11.54เมตร2แม่น้ำชีมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นคิดเป็น55.97%ของความจุลำน้ำต่ำกว่าระดับของตลิ่ง8.34เมตร3แม่น้ำมูลมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นคิดเป็น61.54%ของความจุลำน้ำต่ำกว่าระดับของตลิ่ง4.33เมตรสถานีวัดน้ำท่ามั7ปัจจุบันอยู่ที่บวก107.67เมตรรอทอกเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน0.02เมตร อัตราการไหลอยู่ที่68.50าศ์ลูกบาทเมตรต่อวินาทีขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดสำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำน,นักง,งานชนประธานที่7หรือกรมชนระทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชนระทานใกล้บ้านท่านหรือสายด่วนกรมชนระทาน1460สําหสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝ่ายบริหารจัดการน้ำส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชนประธานที่7รายงาน